ก็ สวัสดีพี่น้องทุกท่านนะครับสำหรับช่วงบ่ายของวันอาทิตย์นะครับก็ ดีใจที่ได้มีโอกาสกลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ขอบคุณ พี่น้องทุกท่านมากนะครับสำหรับช่วงเวลานี้ที่เราจะได้มีโอกาสได้ ศึกษาพระวจนะของพระเจ้าร่วมกันในช่วงบ่ายนะครับแล้วก็ได้รับการสอนโดยพระวิญญาณของพระองค์ผ่านทางพระวจนะคำของพระองค์นะครับ นะครับวันนี้เราก็ อยู่ใน จดหมายฝากนะครับพระธรรมโรมบทที่สี่นะครับ วันนี้เราจะมาศึกษากันในข้อที่สิบแปดถึงยี่สิบสองนะครับ ถ้าเราอ่านในบริบทของพระธรรมโรมเนี่ยเราจะพบว่า พระธรรมโรมเนี่ยได้ปูพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของความชอบธรรมและความเชื่อนะครับ แล้วก็ในโรมบทที่สี่เนี่ยจะเน้นหนักในเรื่องของความเชื่อนะครับ ความเชื่อเนี่ยมีหลายมุมมองนะครับไม่ว่าจะเป็นความเชื่อคืออะไร เราใช้ความเชื่อได้อย่างไร ความเชื่อกับความชอบธรรมการยืนต้านด้วยความเชื่อนะครับซึ่ง ต่างๆเหล่านี้เนี่ยเราก็ ทำการศึกษากันมาแต่ละสัปดาห์ นะครับแล้วก็ มาในสัปดาห์นี้เนี่ยเราจะมาศึกษากันเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อกับการเปลี่ยนแปลงความคิด นะครับทีนี้เราไปดู ในข้อพระคัมภีร์หลักของเราก่อนนะครับ ในข้อที่สิบแปดนะครับ ในพระธรรมโรมบทที่สี่ข้อที่สิบแปด ได้กล่าวไว้ว่า ฝ่ายอับราฮัมนั้น เมื่อไม่มีหวัง ซึ่งเป็นที่น่าไว้ใจ ก็ยังได้เชื่อไว้ใจ มีความหวังว่า จะได้เป็นบิดาของประชาชาติมากมาย ตามคำที่ได้ตรัสไว้แล้วว่า เชื้อสายของเจ้าจะเป็นเช่นนั้น ข้อสิบเก้า และความเชื่อของท่าน มิได้หย่อนถอยลง ถึงแม้ว่าอายุของท่านได้ประมาณร้อยปีแล้ว ตรงนี้สำคัญมากนะครับ ท่าน ก็ไม่ได้คิดว่า ร่างกายของท่านเปรียบเหมือนตายแล้ว และมิได้คิดว่าครรภ์นางซาราเป็นหมัน ข้อที่ยี่สิบ ท่านไม่ได้หวั่นไหวแคลงใจในพระสัญญาของพระเจ้า แต่ท่านมีความเชื่อมั่นคงยิ่งขึ้น จึงถวายเกียรติยศแด่พระเจ้า ข้อที่ยี่สิบเอ็ด ท่านเชื่อมั่นว่า พระองค์ทรงฤทธิ์สามารถกระทำให้สำเร็จได้ตามที่พระองค์ได้ทรงตรัสสัญญาไว้ และข้อที่ยี่สิบสอง ด้วยเหตุนี้เองพระเจ้าทรงถือว่า ความเชื่อของท่านนั้นเป็นความชอบธรรมแก่ท่าน จะเห็นได้ว่าในสมัยก่อนเนี่ยพระเจ้าได้ทรงสัญญากับท่านอับราฮัมว่าท่านจะมีบุตรนะครับ แต่พี่น้องลองนึกภาพนะครับ ถ้ามีใครสัญญาอะไรกับเรา ทั้งที่เรารู้อยู่แล้วว่ามันเป็นไปไม่ได้ในฝ่ายกายภาพเนี่ยเราจะยังมีความหวังอยู่หรือเปล่า นะครับ เพราะว่าอับราฮัมเนี่ยท่านทราบดีว่าภรรยาของท่านเนี่ยเป็นหมัน และท่านก็มีอายุ เยอะแล้ว พ้นวัยที่จะมีบุตรแล้ว ทั้งตัวท่านเองแล้วก็ภรรยาของท่าน แต่ในช่วงเวลาที่ท่าน รู้ตัวเองว่าไม่สามารถจะมีบุตรได้เนี่ยพระเจ้าก็ สัญญาว่า ในอนาคตท่านจะมีบุตร นะครับ ก็เหมือนกับเราทุกวันนี้ครับ เรามีคำสัญญาของพระเจ้ามากมายในพระคัมภีร์ เกี่ยวกับด้านต่างๆในชีวิตของเรา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของความรอด เรื่องของการรักษา การจัดเตรียมการอวยพรชีวิตที่ครบบริบูรณ์ นะครับ ต่างๆเหล่านี้เนี่ยพระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้ให้ให้กับเรา แต่ว่าการที่เราจะได้ซึ่ง พระสัญญาของพระเจ้าเนี่ย จะต้องผ่านมาทางความเชื่อ แต่ลองสังเกตดูนะครับว่า ท่านอับราฮัมเนี่ย ท่านมีความเชื่ออย่างไรท่านจึงสามารถได้รับตามพระสัญญา นะครับ พระคัมภีร์บอกว่า ในขณะที่ท่านพิจารณาตัวเองดูเนี่ยแล้วพบว่า ท่านอายุได้ประมาณ ร้อยปีแล้วเนี่ย พระคัมภีร์เขียนไว้ว่า ท่านอับราฮัมเนี่ย ก็ไม่ได้คิดว่า ร่างกายของท่านเปรียบเหมือนตายแล้ว และไม่ได้คิดว่าภรรยาของท่านเนี่ยเป็นหมัน ทีนี้เรากลับมาที่พื้นฐานของเราก่อนนะครับ ว่า คนเราเนี่ยมีองค์ประกอบอยู่สามส่วน นะครับส่วนแรกก็คือวิญญาณ นะครับ ส่วนที่สองเนี่ยก็คือร่างกาย นะครับ ส่วนที่สามเนี่ยก็คือสิ่งที่อยู่ระหว่างวิญญาณกับร่างกายก็คือ จิตใจนะครับในภาษาอังกฤษเนี่ยเขาใช้คำว่า soul นะครับแต่ว่า soul เนี่ยเราสามารถแบ่งย่อยได้เป็นอีกสามอย่างก็คือหนึ่ง ความคิดจิตใจ หรือว่า mind นะครับก็คือการที่เราใช้ความคิดของเราเหตุผลตรรกศาสตร์ในการคิดหาเหตุผลเนี่ยเขาเรียกว่าความคิดจิตใจ เป็นส่วนหนึ่งของจิตใจ นะครับหรือว่า mind นะครับ อันที่สองก็คือ willing นะครับก็คือความปรารถนา ที่อยากจะทำนู่นทำนี่นะครับเป็นส่วนหนึ่งของจิตใจ แล้วก็อันที่สามก็คือ ภาษาอังกฤษเขาใช้คำว่า feeling หรือว่า emotion นะครับก็คือความรู้สึก ของเรา อารมณ์ดีอารมณ์ไม่ดีเสียใจดีใจเนี่ยก็คือส่วนหนึ่งของจิตใจ ซึ่ง ในส่วนของจิตใจเนี่ยเป็นส่วนที่มีความสำคัญมาก นะครับเพราะว่าการที่ความจริงในฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ย จะปรากฏออกมาเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้เนี่ย ก็ต้องผ่านประตูนี้ ทั้งสิ้นเลย นะครับ วิญญาณที่สมบูรณ์แบบของเราเนี่ยจะปกครองร่างกายของเราได้เนี่ยก็ต้องผ่านประตูของความคิดจิตใจ เพราะฉะนั้น จึงเป็นความสำคัญมากที่เราจะต้อง เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ เพื่อความจริงในฝ่ายวิญญาณจะสามารถสำแดงออกมาเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้ ผ่านทางประตูของความคิดของเรา นะครับ เพราะถึงแม้ว่า เราจะมีความจริงในฝ่ายวิญญาณมากแค่ไหนก็ตามเนี่ย แต่ถ้า หัวสมองของเราขัดแย้งกับความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ยก็จะเป็นเหมือนกับประตูที่ขวางกั้น พระพรที่พระเจ้าต้องการจะทำผ่านทางเรา แต่เมื่อใดก็ตามที่เราเปิดประตูนี้ออก คือเห็นด้วยกับความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ย ความจริงในฝ่ายวิญญาณก็จะสามารถสำแดงออกมาเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้ นะครับ ซึ่ง ท่านอับราฮัมเนี่ยท่านได้ทำเป็นตัวอย่างให้กับเราได้เห็นก็คือว่า ในขณะที่พระสัญญาของพระเจ้ามาถึงท่าน แล้วท่านต้องตัดสินใจว่าท่านจะเชื่อ ในพระสัญญา หรือว่าเชื่อ ตามสิ่งที่ท่านมองเห็นเนี่ย ท่านเรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของท่านให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ โดยที่พระคัมภีร์บอกว่า ท่านก็ไม่ได้คิดว่า ร่างกายของท่านเปรียบเหมือนตายแล้ว และไม่ได้คิดว่า ครรภ์ของนางซาราเป็นหมัน นะครับเพราะฉะนั้น หนึ่งในการที่เราจะได้รับตามพระสัญญาจากพระเจ้าผ่านทางความเชื่อเนี่ยก็คือการที่เรา เรียนรู้ที่จะเปลี่ยนแปลง ความคิดจิตใจของเราให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ อันนี้คือเบื้องต้นก่อนเนาะทีนี้เรามาดูในพระธรรมโรมบทที่สิบสองกันนะครับ ในข้อที่สองนะครับ พระคัมภีร์บอกว่า อย่าทำตามอย่างชาวโลกนี้ แต่จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่ เพื่อท่านจะได้ทราบพระประสงค์ของพระเจ้า ว่าอะไรดี อะไรเป็นที่ชอบพระทัย และอะไรดียอดเยี่ยม พระคัมภีร์บอกว่า จง รับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่ ซึ่งประโยคนี้เนี่ยถ้าเราไปอ่านในฉบับของภาษาอังกฤษบางฉบับนะครับจะบอกว่า ให้พระเจ้า เปลี่ยนแปลงตัวท่าน โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ คำว่า จงรับการเปลี่ยนแปลงจิตใจเสียใหม่เนี่ยก็คือว่า ให้พระเจ้าเปลี่ยนแปลงเรา โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราเสียใหม่ครับเพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่า มันมี อยู่สองส่วน คือหนึ่งการเปลี่ยนแปลงความคิด กับอันที่สองคือการเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิต การเปลี่ยนแปลงความคิดเนี่ยจะต้องมาก่อน การเปลี่ยนแปลงวิถีชีวิตหรือว่าการเปลี่ยนแปลงในฝ่ายกายภาพ นะครับ นี่คือความสำคัญที่พระเจ้าบอกให้เราทำ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราเนี่ยเราสามารถทำได้ด้วยตัวของเราเอง นะครับพระเจ้าพระองค์ไม่สามารถที่จะ บอกหรือว่าบังคับให้เราทำได้เพราะว่าพระองค์ได้ให้สิทธิอำนาจกับเรา ในการที่จะเปลี่ยนแปลงจิตใจของเรา แต่พระองค์ให้เครื่องมือก็คือว่าพระองค์ให้พระวจนะคำของพระเจ้ามาเป็นเครื่องมือช่วยเราในการที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ และพระองค์ประทานพระวิญญาณของพระองค์มาเป็นครูที่คอยสอนเราคอยให้ความสว่างกับเราในด้านต่างๆเพื่อเราจะสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราได้ นะครับโดยอาศัยพระวจนะและพระวิญญาณเราสามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ เราไม่สามารถเปลี่ยนแปลงได้ผ่านทาง คำอธิษฐานเผื่อ หรือว่าการวางมือ แต่เราเปลี่ยนแปลงได้ผ่านทางความตั้งใจของเราที่จะเปลี่ยน โดยพระวจนะและการช่วยเหลือของพระวิญญาณ นะครับเนาะ ทีนี้เรามาดูในพระธรรม สองโครินธ์บทที่สิบกันนะครับ ในข้อที่สี่กับข้อที่ห้านะครับ ได้กล่าวไว้ว่า เพราะว่าศาสตราวุธแห่งการสงครามของเราไม่เป็นฝ่ายเนื้อหนัง แต่มีอานุภาพอันยิ่งใหญ่จากพระเจ้า ที่จะทลายป้อมอันแข็งแกร่งลงได้ คือทำลายความคิด และทิฏฐิมานะทุกประการ ที่ตั้งตัวขึ้นขัดขวางความรู้ของพระเจ้า และน้อมนำความคิดทุกประการ ให้เข้าอยู่ใต้บังคับจนถึงเชื่อฟังพระคริสต์ พระคัมภีร์ต้องการจะบอกกับเราว่า ในการดำเนินชีวิตของเราเนี่ย มันจะมีป้อมปราการอย่างหนึ่งก็คือว่าป้อมปราการทางความคิด ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา ผมยกตัวอย่างนะครับ ในเรื่องของการรักษา พี่น้องคงทราบดีว่าในวันที่เราบังเกิดใหม่เนี่ยพระเจ้าได้ทรงสร้างวิญญาณของเราขึ้นมาใหม่ เป็นวิญญาณซึ่งไม่มีความเจ็บป่วย เพราะฉะนั้นความเจ็บป่วยเนี่ยจึงถูกลบล้างออกไปจากชีวิตของเราอย่างถาวรแล้ว ในชีวิตของเราเนี่ยไม่มีความเจ็บป่วยอยู่เลย นะครับ แต่ว่าในการดำเนินชีวิตบนโลกใบนี้เนี่ยเราอาจจะยังอยู่ในโลกที่มีความบาป หรือบางครั้งเราอาจจะยังมีความไม่สมบูรณ์แบบในฝ่ายกายภาพ เราจึงมีความเจ็บป่วยได้ แต่ทีนี้มันต้องทำยังไงล่ะครับ ในเมื่อเราเกิดความเจ็บป่วยในฝ่ายกายภาพ เรากลับไปมองที่ตัวตนของเราในฝ่ายวิญญาณเรารู้ว่าเราหายแล้ว แต่ว่าความจริงในฝ่ายกายภาพเนี่ยมันยังมีความเจ็บป่วยอยู่ เราจะทำอย่างไร เพื่อให้ความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ยสามารถเป็นจริงในฝ่ายกายภาพได้ ก็ต้องอาศัยความเชื่อถูกไหมครับ แต่ว่าความเชื่อของเราเนี่ย จะไม่สามารถทำงานได้เลย หาก ความคิดจิตใจของเราเนี่ยยังไม่เปลี่ยน นะครับเพราะฉะนั้น ตรงจุดนี้เป็นจุดที่สำคัญมากเพราะว่า ศัตรูเนี่ยจะพยายามใส่ข้อมูลต่างๆผ่านมาทาง สิ่งที่เป็นกายภาพ เพื่อทำให้ความคิดของเราเนี่ยนะครับ เอ็นเอียงไปทาง ความจริงในฝ่ายกายภาพมากกว่าความจริงในฝ่ายวิญญาณ และเมื่อนั้นเนี่ย เราก็จะเกิดความหวั่นไหว ว่า อะไรกันแน่คือความจริงในชีวิตของเรานะครับ ฉะนั้น เมื่อเรารู้แบบนี้เนี่ยพระคัมภีร์จึงบอกกับเราว่า ความคิดที่ไม่ตรงตามพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย ก็เปรียบได้กับเป็นป้อมปราการ ที่แข็งแกร่ง ซึ่งเราจะต้องทำลายป้อมปราการนั้นลง นะครับก็คือการทำลายความคิดทุกอย่างที่ ตรงกันข้ามกับความรู้ของพระเจ้า ครับ เรามีความจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยนแปลงความคิดของเรา ให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณว่าเราหายแล้ว เมื่อเราประสบกับปัญหาทางด้านการเงิน เมื่อฝ่ายกายภาพของเรามีความขาดแคลน แล้วเรารู้ว่าในฝ่ายความจริงในฝ่ายวิญญาณของเราเนี่ยเราคือคนที่ได้รับการ ดูแลให้มีความมั่งมีและมีความบริบูรณ์แล้วเนี่ย เราก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณด้วย ว่าเราคือคนที่มั่งมีแล้ว เราคือคนที่พ้นแล้วจาก ความ กล่าวโทษพ้นแล้วจาก ความยากจนพ้นแล้วจากความแช่งสาป เพื่อที่เราจะสามารถ เปิดประตูให้กับความจริงในฝ่ายวิญญาณทำงานได้อย่างเต็มที่โดยการเปลี่ยนแปลงความคิดของเราทำลายความคิดที่ไม่ตรงตามพระวจนะของเราลง นะครับ โดยอาศัย พระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ยเป็นอาวุธในการทำลายป้อมปราการเหล่านั้น ทีนี้ถามว่า เราจะทำลายได้ยังไงนะครับ อยากให้เรามาดูในพระธรรมฟิลิปปีบทที่สี่ข้อที่แปดนะครับ พระคัมภีร์ได้สอนเราว่า พี่น้องทั้งหลาย ในที่สุดนี้ สิ่งใดที่จริง สิ่งใดที่น่านับถือ สิ่งใดที่ยุติธรรม สิ่งใดที่บริสุทธิ์ สิ่งใดที่น่ารัก สิ่งใดที่น่าฟัง คือถ้ามีสิ่งใดที่ล้ำเลิศ สิ่งใดที่ควรค่าแก่การสรรเสริญ ก็ขอจงใคร่ครวญดูสิ่งเหล่านี้ ข้อเก้า จงกระทำทุกสิ่ง ที่ท่านได้เรียนรู้และได้รับไว้ได้ยินและได้เห็นในข้าพเจ้าแล้ว และพระเจ้าแห่งสันติสุขจะทรงสถิตกับท่าน นะครับ พระคัมภีร์สอนให้เราใคร่ครวญในสิ่งที่จริง สิ่งที่น่านับถือ สิ่งยุติธรรม สิ่งที่บริสุทธิ์ สิ่งที่น่ารัก สิ่งที่น่าฟัง สิ่งที่ล้ำเลิศและควรค่าแก่การสรรเสริญ พระคัมภีร์บอกว่าให้เราใคร่ครวญหรือว่าคิดถึงสิ่งเหล่านี้ ซึ่ง สิ่งเดียวที่จะมีคุณสมบัติครบตามสิ่งเหล่านี้ได้ก็คือพระวจนะคำของพระเจ้า นะครับ ถามว่า เราจะทำยังไงล่ะที่เราจะสามารถ เปลี่ยนแปลงความคิดของเราได้ ขั้นแรกคือเราจะต้องมีพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นพื้นฐานก่อน นะครับ เราจำเป็นที่จะต้องฟังหรือว่าอ่าน พระวจนะคำของพระเจ้าเนี่ย จนเกิดความเชื่อขึ้นที่หัวใจของเรานะครับ และเมื่อเรากล่าวสารภาพถ้อยคำแห่งความเชื่อเนี่ย ฤทธิเดชในถ้อยคำที่เรากล่าวเนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ ของเราให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ นะครับเพราะฉะนั้นเราไม่สามารถที่จะเปลี่ยนแปลงความคิดด้วยกำลังความสามารถของเราเองได้ เราจะต้องมีพระวจนะคำของพระเจ้าเป็นอาวุธให้กับเรา นะครับและเมื่อเรา อธิษฐานเราใคร่ครวญเราศึกษาตามพระคำของพระเจ้าแล้วเนี่ย แล้วเรากล่าวออกมาด้วยความเชื่อเนี่ย จะช่วยเราในการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราเพราะฉะนั้นการเปลี่ยนแปลงความคิดเนี่ยจึงเป็นสิ่งที่มีความสำคัญมาก เราจำเป็นที่จะต้องเปลี่ยน ความคิดเหตุผลของเรา เปลี่ยนอารมณ์ความรู้สึกของเรา เปลี่ยนแรงปรารถนาของเราเนี่ย ให้เป็นไปตามอย่างที่พระคัมภีร์บอกว่าเป็น และถ้าเกิดเราสามารถทำอย่างนั้นได้เนี่ย เราก็จะสามารถมีความ มั่นใจ นะครับว่าสิ่งที่พระเจ้าได้ทรงสัญญาไว้เนี่ยสามารถเกิดขึ้นกับชีวิตของเราได้จริงๆ ผ่านทางประตูของความคิดเอง นะครับเนาะเพราะว่าตราบใดก็ตามที่เรายังคงมีความคิดที่ขัดแย้งกับ ความจริงในฝ่ายวิญญาณหรือว่าขัดแย้งกับพระวจนะของพระเจ้าเนี่ย มันก็จะเป็นป้อมปราการขวางไปเรื่อยๆอย่างเช่นพระเจ้าบอกว่าด้วยบาดแผลของพระเยซูเนี่ยเราหายแล้ว นะครับแต่ว่าเรายังคงมีความคิดว่าเราป่วยอยู่ หรือพระวจนะคำของพระเจ้าบอกว่า พระเยซูทรงไถ่เราให้พ้นจากความแช่งสาปแห่งความยากจน แล้วเนี่ย แต่ถ้าเรายังคิดว่าเรายังเป็นคนยากจนอยู่เนี่ย ความคิดอันนั้นเนี่ยก็จะขวาง ฤทธิ์เดชของพระเจ้าไม่ให้ทำงานในชีวิตของเราอยู่ไปเรื่อยๆถึงแม้ว่าเราจะ บอกว่าเรามีความเชื่อ ถึงแม้ว่าเราจะบอกว่าเรากล่าวสารภาพถ้อยคำแล้วก็ตามเนี่ยแต่ถ้าความคิดของเรายังคง บิดเบือนอยู่ยังคงนึกอยู่ตลอดเวลาว่าเราเจ็บป่วยเราขาดแคลนเราเป็นคนที่ถูกแช่งสาปเราเป็นคนที่ ขาดแคลนไม่ครบบริบูรณ์เนี่ย มันก็จะขวางไปเรื่อยๆ นะครับตรงนี้มันเป็นป้อมที่เราจำเป็นที่จะต้องทำลายลง เพราะฉะนั้นให้เรา ตรวจสอบ จิตใจเราทุกวันว่าวันนี้ จิตใจของเราเนี่ย สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณ หรือเปล่า ทุกๆวันที่เราจะใช้ความเชื่อ แล้วก็เมื่อเรามีความมั่นใจแล้วว่า ความคิดจิตใจของเราเนี่ย มีการเปลี่ยนแปลงให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณเนี่ย เราก็จึงสามารถที่จะมั่นคงแล้วก็มีความหนักแน่นในความเชื่อได้ นะครับเนาะ เพราะว่าการที่เราจะรับสิ่งใดจากพระเจ้าเนี่ยเราก็ต้องรับโดยอาศัยความเชื่อ นะครับและความเชื่อก็ทำงานผ่านทาง ประตูแห่งความคิดตรงนี้นี้เอง นะครับ วันนี้ก็เป็นข้อพระคัมภีร์ที่ผมอยากจะแบ่งปันสั้นๆนะครับแล้วก็เชื่อว่า น่าจะเป็นประโยชน์ให้กับพี่น้องได้เกี่ยวกับเรื่องของ ความเชื่อกับการเปลี่ยนแปลงความคิดนะครับเดี๋ยวอธิษฐานร่วมกันปิดการประชุมนะครับ ขอบคุณพระบิดาเจ้าสำหรับช่วงเวลาที่ดีในช่วงบ่ายของวันนี้ ที่เราได้มีโอกาสได้มาศึกษา พระวจนะของพระเจ้าร่วมกันอีกครั้งหนึ่ง ขอบคุณที่พระองค์ได้ทรงสอนเราเกี่ยวกับเรื่องของความเชื่อ กับการเปลี่ยนแปลงความคิด ขอบคุณที่ทุกอย่าง ที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้เป็นจริงในชีวิตของพวกเราแล้วในฝ่ายวิญญาณ ไม่ว่าจะเป็นความรอด การรักษา การจัดเตรียมและการอวยพร ขอบคุณพระองค์ที่พระองค์ได้ทรงให้ เรามีสิทธิอำนาจในพระนามของพระบุตรของพระองค์ ในการที่เราจะเปลี่ยนแปลง ความคิดจิตใจของเรา ให้สอดคล้องกับความจริงในฝ่ายวิญญาณของพระองค์ เพื่อที่ว่าประตูนี้จะเป็นประตูที่เปิดออก ให้ความจริงในฝ่ายวิญญาณสามารถทำงานผ่านเป็นความจริงในฝ่ายกายภาพได้ และเราสัญญาว่า เราจะอาศัยพระวจนะคำของพระองค์ และพึ่งพาในการทรงนำของพระวิญญาณบริสุทธิ์ ที่จะช่วยเรา ในการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจของเราในแต่ละวัน ให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ และเราจะมีความมั่นใจว่า เราได้รับสิ่งนั้นที่เราทูลขอจากพระองค์ เพราะเราเห็นด้วยกับถ้อยคำของพระองค์ และมีความมั่นใจในพระองค์ ลูกขอขอบคุณพระองค์และขอพระองค์ปกป้องคุ้มครองพี่น้องทุกคนที่นี่และทุกท่านที่ฟังอยู่ทางที่บ้าน ขอให้ความรักความเชื่อและความหวังของเขาเติบโตขึ้น ในพระคุณและสันติสุขของพระองค์ และขอให้เขาสามารถที่จะ อาศัยพระวจนะคำของพระองค์และการช่วยเหลือของพระวิญญาณบริสุทธิ์ในการเปลี่ยนแปลงความคิดจิตใจ ให้สอดคล้องกับน้ำพระทัยของพระองค์ด้วยเถิด และลูกขอถวายเกียรติแด่พระองค์ในพระนามขององค์พระเยซูคริสต์เอเมนขอบคุณพี่น้องทุกคนมากนะครับ ขอบคุณมากครับ